คารเรียนท่านประธานค่ะสิริกัญญาตันสกุลผู้แทนรัษฎรพักเก้าไกลในฐานะกรรมธิการค่ะสําหรับมาตรา8นะคะงบของกระทรวงกลาโหมที่ฉันได้ส่วนความเห็นเพื่อตัดลดงบประมาณลงจากวาระหนึ่งอีกสามหมื่นล้านบาทนะคะโดยที่ รายละเอียดมันค่อนข้างมากนะคะงบของกระทรวงนี้มีจํานวนมากนะคะดังนั้นเนี่ยทางพักเก้าไกลนะคะก็เลยจะแบ่งการอภิปรายในส่วนของเนื้อหารายละเอียดว่าเราจะปรับลดในส่วนใดบ้างส่วนของที่ฉันรับผิดชอบในเรื่องของกองทัพบ,บกค่ะในเรื่องของงบอาวุธของกองทัพบ,บก โดยที่ในวันนี้เนี่ยดีฉันจะไม่มานั่งพูดเรื่องของอความสําคัญของความมั่นคงในช่วงเวลาที่เกิดวิกฤติโควิดว่าอกองทัพจําเป็นต้องมีอาวุธหรือไม่อย่างไรนะคะจะพูดถึงเรื่องของประสิทธิภาพของการใช้งบประมาณล้วนๆน,น,นะคะเพราะว่าน,นี่ก็เป็นหนึ่งในข้อที่เป็นนโยบายของการจัดสรรงบประมาณที่นายกรัฐมนตรีได้ถแถลงไว้กับสภาด้วยนะคะขอสไลด์ขึ้นด้วยค่ะ คืออย่างนีาา้ค่ะานประธานด้วยความที่ทางอนุกรรมธิการเนี่ยก็ทํางานกันมาอย่างหนักหน่วงนะคะดิฉันก็ขอชื่นชมที่ทุกท่านทํางานมาแต่นะะจนถึงตอนนี้นะวันนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีเล่มชมพูนี้แล้วก็ตามเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่ากองทัพบ,บกถูกตัดงบประมาณในส่วนของอาวุธยุโทโธปกรณ์ในเรื่องใดบ้างเพราะว่ามันมีแค่นี้ค่ะสองบรรทัดนะคะอยู่ในงบที่ชื่อว่าผลผลิตโครงการพัฒนาขีความสามารถกองทัพ ค่าใช้จ่ายในการเสริมในโครงการโครงการจัดหายุทธปกรณ์นี่คือการจัดหาอาวุธแบบซื้อปีเดียวจบนะคะ3,147ล้านบาทเราเห็นแค่ว่าถูกปรับลดไป355ล้านไม่รู้เลยว่าไปตัดโดนโครงการอะไรถ้าทางกลาโหมทางกองทัพบ,บกนะคะที่นั่งอยู่ข้างหลังนะคะถ้าถ้าท่านมีข้อมูลก็ช่วยกรุณาส่งโพยมาให้กรรมธิการด้วยนะคะ อย่างโครงการที่เป็นงบผูกพันค่ะงบผูกพันตามสัญญานะคะ21โครงการ9,450ล้านบาทถูกตัดไป687ล้านบาทไม่รู้เลยค่ะไม่มีรายละเอียดเลยว่าไปตัดที่ไหนไปตัดโดนโครงการอะไรบ้างเพราะว่าอะไรเพราะว่าในรายงานอนุก็ไม่ได้มีบอกรายละเอียดว่าไปตัดรายการหรือว่าโครงการอะไรขอข้อมูลก็แล้วก็ไม่ให้ นะคะจนถึงวันนี้แล้วเราจะตรวจสอบกันยังไงนะคะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่าที่ดูตัดไปตัดเป็นแค่เปอร์เซนต์หรือว่าตัดทั้งรายการไอ้ที่มันแพงเกินเนี่ยมันถูกตัดเปอร์เซนต์หรือว่า อันที่มันแพงเกินยังอยู่แล้วก็ไปตัดอันที่ไม่ได้แพงเกินกันแน่เราไม่มีทางตรวจสอบได้นะคะเพราะว่าวิธีการทํางานในชั้นคณะอนุกรรมธิการเนี่ยที่เหมือนกับตัดเอาเป้านะคะตัดเป็นเปอร์เซ็นต์ตัดในภาพรวมเนี่ยสุดท้ายแล้วมันตรวจสอบอะไรไม่ได้นะคะขอสา์ถัดไปค่ะ ที่ต้องมานั่งพิจรารณาเนี่ยเพราะว่าก็ต้องถามะคะว่าโครงการที่ชอบขอเงินไปแล้วใช้เงินไม่หมดพวกนี้ถูกตัดไปบ้างหรือเปล่านะคะยกตัวอย่างเช่นโครงการแรกนคะคะจัดหาปอขนาด105มลเมตรนะคะของบประมาณตั้งแต่ปี63นะคะไม่ใช่ว่าเพิ่งขอปี64แล้วยังผูกพันไม่ทันนะคะขอไป468ล้านบาทเบิร์จ่ายไปได้แค่5%ปีก,ก,กว่าเบอรจ่ายไป5%แสดงว่ายังมีเงินสะสมที่ยังไม่ได้ใช้อีก375 ล้านบาทปีนี้ก็ยังมีหน้ามาขออีก468ล้านบาทยังดีที่สํานักงบไม่ได้ให้นะคะแล้วก็ตัดแค่เหลือแค่66ล้านบาทแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยสี่โครงการนี้ยังมีเงินสะสมที่กองทัพของ,งบมาณไปแต่ยังไม่ได้ใช้อยู่สูงถึง974ล้านบาทแต่ก็ยังมีหน้ามาขอตั้งเพิ่มอีก1,088ล้านบาท เงินค้างท่อพวกนี้เนี่ยมันมีประวัติศาสตร์ของการนําไปโอนเปลี่ยนแปลงเป็นอาวุธอื่นๆนะคะหรือว่าเครื่องมือของใช้โทโปรประกออื่นๆอีกมากนะคะเราไม่อยากให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ํารอยในเรื่องของการโอนเปลี่ยนแปลงและนอกจากนี้ก็จะมีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ด้วยค่ะขอสไลด์ถัดไปค่ะมันจะมีโครงการที่งบก็ใช้ไม่ทันแล้วก็ต้องมาเลื่อนระยะเวลานะคะขอสไลด์ถัดไปด้วยค่ะแถมเบิกจ่ายก็ยังไม่ ไม่ได้แล้วก็มาของบปี65เพิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นโครงการซ่อมคืนสภาพปะกค25ขนาด155ม mm. ิลเมตรจากเดิมเนี่ยเคยตั้งระยะเวลาโครงการไว้ปี6 3ถึงปี65พอตอนนี้เบิกจ่ายไม่ทันก็มาเลื่อนเป็น64-66ถึง66นะคะเพราะว่า6 3เนี่ยยังเบิกจ่ายไม่ได้เลยสักบาทจนถึงวันนี้6 4ก็ยังเบิกจ่ายไม่ได้เลยสักบาทแล้วก็มาของบปี6 5อีก234ล้านบาทแบบนี้เนี่ย มันไม่ได้คำนึงถึงประสิทธิภาพในการเบริกจ่ายมันเหมือนของบไปกักไว้ก่อนถ้าใช้ไม่ทนันเดี๋ยวโอนเปลี่ยนแปลงไปทาอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าค่อยไปหาอย่าง,งบอย่างอื่นมาแทนงบเดิมมันไม่เกิดประสิทธิภาพในการใช้จ่ายแล้วตกลงมันเร่งด่วนจริงไหมมันมีความจําเป็นจริงไหมคุณจะตอบกับสังคมยังไงถ้าคุณทําแบบนี้ดังนั้นทั้ง5โครงการนะคะที่ดิฉันเสนอตรงนี้เนี่ยว่ามันมีการของ,งบหมาทัมาทั้งที่เบิกจ่ายได้ เพียงแค่0%หรือบางโครงการเบริจกจ่ายไปแค่30%เท่านั้นขอตัดครึ่งหนึ่งนะคะเป็นงบประมาณ1,067ล้านบาทไลด์ถัดไปค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังมีแบบที่จนป่านนี้แล้วก็ยังไม่ได้ดำเนินการนะคะอย่างเช่นโครงการจัดหาเฮลิคอปเตอร์แบบใช้งานทั่วไปนะคะปี65เนี่ยระยะที่1ขอไป1,600เ 64เนี่ยขอไป845จนถึงตอนนี้ยังไม่ได้จัดซื้อยังไม่ได้ลงนามปี65ก็มาขออีก1,690ล้านบาทแล้วก็ยังมาขอโครงการที่2ต่ออีกนะคะของ65ทั้งโครงการของปี65เนี่ยจะขอที่700ล้านบาท ะะก็จะน่าจะเบิกจ่ายไม่ทันอยู่ดีดังนั้นก็ขอตัดทั้งโครงการนะคะแล้วก็ในส่วนของโครงการจัดหายาโยน์สายสพระยะที่3ห่วงที่2เนี่ยก็ขอตัดลดทั้งโครงการเช่นเดียวกันเนื่องจากว่ามีการขอเปลี่ยนแปลงโครงการแบบไม่ชอบมาพากลน,นะคะซึ่งเดี๋ยวจะมีะสสจากพรรคก้าวไกลเนี่ยอภิปรายในเรื่องนี้อีกทีนะคะก็ต้องขอยืนยันค่ะว่า นายรัฐมนตรีมาพูดถแถลงกับพวกเราในสภานะคะในต,ตอนอภิปรายวาระที่1ก็ขอให้ไม่ใช่เป็นแค่ลมปากนะคะว่าท่านเนี่ยได้ให้ความสําคัญกับการนําผลของการเบริกจ่ายงบมรารายจ่ายประจําปี63และ64มาประกอบการพิจารณาจัดสรรงบประมาณให้สอดคล้องกับศักยภาพการใช้งบประมาณของหน่วยรับงบประมาณเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณค่ะก็ขอให้หน่วยงานทุกหน่วยงานนะคะน้อมนาคําแถลงของท่านนายรัฐมนตรี ไปปฏิบัติตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ